สามราศีนี้ทำใจไว้เลยนะว่า ตัวเราอาจจะน้ำหนักขึ้นสามราศีนี้นะ เพราะความเครียดจากคนใกล้ตัว ไม่ใช่คนไกลตัวใครก็ไม่รู้คนที่คอมเมนต์บนโลกออนไลน์ไม่ใช่ มันเป็นจากคนใกล้ตัวครับ บางคนแฟน คนคุย ญาติ ลูก เพื่อนสนิทที่แม่งวนเวียนเข้าบ้านเราเสมือนกับเป็นบ้านมันเอง เพราะนั้น3ราศีนี้เงื่อนไขบุคคลที่อาจารย์บอกใกล้ตัวครับ จะทำให้ตัวเราน้ำหนักขึ้น แต่ถ้ามันเป็นไปทางที่ดีเช่นหนูพาไปเราไปกินไปเที่ยวอย่างมีความสุข อันนี้มันไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่พลังงานของควีนถ้วยที่แสดงออกถึงความที่น้ำหนักขึ้นเริ่มมีน้ำมีนวล เพราะตัวเราไม่สามารถจัดการกับอารมณ์มากพอที่จะรักตัวเองได้ ไปกินเพราะเครียด ไปกินเพราะไม่สามารถพูดตรงๆกับไอ้คนพวกนี้ได้ บางทีแฟนเข้ามาชวนพูดคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้น กลายเป็นทะเลาะหงุดหงิด ทั้งที่แม่งเปิดประเด็นเหมือนจะคุยกับเรา เราก็แสดงความคิดเห็นหรือเราก็เป็นผู้ฟังที่ดีไป มันนินทาคนนู้นเราไม่นินทาด้วยก็หาว่าไม่เป็นพวก อยากเข้าข้างไอ้นู่นมากกว่าตัวเขาเหรอ พอเราไปเข้าข้างเขาก็บอกว่าไม่ต้องมาทำตัวผสมลงเอาใจเรา เอ้าอีห่าคือเหี้ยอะไร เพื่อนก็จะแบบเอาเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามาชวนคุย สุดท้ายแม่งก็มาปะเลาะแดกพาเราไปหากินแก้อกหักของมันเรื่อยไป บางทีญาติเข้ามาพยายามปรึกษาเรื่องเงิน กลายเป็นตัวเราที่ดูเหมือนกูโหกูทำงานเก็บเงินมาถือเงินหรือว่าเก็บทองไว้เพื่ออนาคตเราเพื่ออนาคตครอบครัวเราอย่างเงี้ย มาใช้ความสงสารความเป็นญาติเดี๋ยวคืนเพื่อมาพยายามต่อรองหว่านล้อมให้ตัวเราสละเงินรับกรรมแทนเขารับกรรมไม่ได้แบบงมงายนะถ้าตัวเราเอาเงินไปให้คนอื่นยืมตัวเราจะรับกรรมเพราะมันเป็นปัญหาของเขาใครเครียดอ่ะเขาเอาเงินที่ไม่ใช่ของเขาหาไปจ่ายเงินที่เขาไปยืมมาใช้อย่างโง่ๆเง่าๆเราสิรับกรรมเพราะฉะนั้นความกังวลหลายๆอย่างที่เราเจอมันไม่สามารถพูดคุยได้เพราะสุดท้ายนิสัยมนุษย์การพูดคุยหรือระบายปัญหาที่มันดีฟๆลึกๆเซนซิทีฟเราก็อยากพูดกับคนที่น่าจะรู้จักเราดีเราไม่ได้อยากไปเล่าเรื่องราวใหม่ทั้งหมดเพราะมันก็อายอ่ะมันก็เหนื่อยบางคนไม่ได้เรียบเรียงเก่งด้วยเพราะนั้นมันก็เครียดใช้พลังงานเยอะแต่ไอ้คนใกล้ตัวนั้นเป็นคนสร้างปัญหาเราก็ระบายกับใครไม่ได้ก็เลยไปถลุงกับการกินจุบกินจิบเราจะเข้าร้านบุฟเฟ่ต์บ่อยขึ้นเราจะกินอาหารขยะเยอะขึ้นของหวานนี่กินทุกมื้อเป็นคนแบบกินคาวไร้หวานสันดานไพร่ใช้คตินี้เพื่อเป็นข้ออ้างให้ตัวเองสามารถกินของได้โดยมีความรู้สึกผิดลดลงเลยเตือนไว้ว่าตัวเราอ่ะดวงไม่ได้ตกนะแต่ดวงกำลังจะตก เลยเตือนล่วงหน้าว่าอย่าไปรับกรรมใคร พวกเขามีปัญหาเข้ามา เรารับฟัง รับรู้ รับทราบได้ แต่ไม่ต้องรับมาเป็นปัญหาส่วนตัว ไม่ต้องมารับกรรมจนดวงตัวเองตกลำบาก เพราะน้ำหนักมันหมายถึงสุขภาพ สุขภาพหมายถึงอนาคตเราทั้งชีวิตเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้ มีอะไรไว้อัปเดตกันใหม่ สำหรับคนที่อยากเปิดดวงกับอาจารย์ ไม่ว่าจะเป็นคอร์ส 1 ถึงคอร์ส 5 เวลาเข้ามาอ่านรายละเอียดเราไม่เข้าใจ บางทีมันเป็นศัพท์ที่ค่อนข้างเฉพาะทาง สอบถามกันก่อนนะครับ เนี่ยก็จะได้คลิปทำนายที่อธิบายถึงตัวตนบุคลิกจริงจังของเรา รวมถึงเงื่อนไขที่ทำให้ผลลัพธ์เป็นแบบนั้น จะเรื่องความรักแฟนการเงิน ทุกอย่างจะมีรายละเอียดอย่างชัดเจนนะ ไว้อัปเดตกันใหม่ ยินดีมากๆที่ทุกคนเข้ามาชมคลิปนี้ ขอให้โชคดีมีชัยนะครับ สวัสดีครับ